To the byline, brilliant move this. Kulusevski! Spurs have scored again. Brilliant start to the second half.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ อดีตคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ก็มาลุ้นมาตามเชียร์นะฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมเลือกมา สี่ คู่จาก สี่ รายการเลยนะครับ คืนนี้บอลยังเตะเยอะนะ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันครับ เน้นย้ำช่องทางดีๆตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับ รับเบอร์ตองทุกวันก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ แอท เอ็ม ซี สามสาม นะครับ ง่ายๆ พิมพ์ เอ็ม ซี สามสาม ในไลน์ครับ ตรงเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็ใส่แอดนำหน้าครับ เท่านี้เองแอดไลน์มาแล้วก็คุณจะได้เข้ากลุ่ม วี พี ครับ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวันนะเบอร์ตอง แล้วก็ตัวอื่นจากฟุตบอลนะรวมไปถึงพวกอเมริกันเกมส์ก็มีทีเด็ดให้ด้วยนะครับ ย้ำนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม ซี สามสาม นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ ไลน์ แอท เอ็ม ซี สามสาม
โอเค วันนี้มาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่ระหว่างดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับ เปิดบ้านพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจครับ ดาร์บี้อยู่อันดับ สิบ นะครับ ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ เกมล่าสุดก็บุกชนะชาลตัน สองหนึ่ง นะครับ ทำให้ตอนนี้ชนะมา สอง เกมรวดแล้ว กลับกันเวสต์บรอมแพ้มา สอง เกมติดครับ ภายใต้โค้ชใหม่นะครับ เอริกแรมซี่นะครับ ตอนนี้อันดับรูดไปอยู่ที่ สิบเก้า แล้วต้องหนีตกชั้นนะครับ แล้วก็เกมที่แล้วเละเทะมาก แพ้นอริชนะครับ ศูนย์ประตูต่อห้าเลยนะครับ โอ้โห เกมแรกที่แรมซี่มาคุมก็แพ้คาบ้านให้กับมิดเดิลสเบอร์สองประตูต่อสามนะครับ แต่วันนี้ในแง่ของเรื่องสภาพทีมนะ ผมว่าดาร์บี้มีปัญหามากกว่า เพราะว่าแมตต์คลาร์กนะครับเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญติดโทษแบนครับ เนื่องจากโดนใบแดงนัดที่แล้ว ก่อนหน้านั้นดีออนแซนเดอร์สันนะครับ ก็เจ็บอยู่ไปคนหนึ่งละ เท่ากับว่าวันนี้คู่เซนเตอร์ตัวจริงดาร์บี้ไม่อยู่นะครับ หายหมด แล้วก็กองหน้าตัวเก่งอย่างคาร์ตันมอริสก็ยังไม่ได้หายเจ็บกลับมานะครับเนี่ยผมว่าส่งผลด้วยแล้วประกอบกับเวสต์บรอมครับ ก็ต้องการเรียกความมั่นใจให้ได้ครับ ในต้องพยายามหา สาม แต้มแรกให้เจอนะครับ ในการคุมทีมของเอริกแรมซี่นะครับ ผมว่าเวสต์บรอมมีแรงจูงใจเป็นพิเศษครับ เออแล้วก็ดาร์บี้เองด้วยความที่ไม่ไม่เต็มร้อยด้วยครับ แม้จะเล่นในบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะคู่นี้ผมยังชอบเวสต์บรอมมากกว่านะด้วยศักยภาพผมว่ามีโอกาสบุกมาชนะได้ คู่นี้ให้เชียร์เวสต์บรอมวิชนะครับตัวแรก ตัวต่อมาครับไปที่เกมกัลโช่ เซเรียบี อิตาลีนะครับคาราเรเซ่ครับทีมอันดับอ่าอันดับสิบนะครับเปิดบ้านพบกับเอ็มโปลีนะครับทีมอันดับเก้า สองทีมนี้แต้มห่างกันคะแนนเดียวนะครับเกมล่าสุดคาราเรเซ่บุกชนะอเวลิโนมา สองหนึ่ง ส่วนเอ็มโปลีแพ้คาบ้านให้กับซูติโรนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ว่านั่นก็เป็นการแพ้ครั้งแรกในรอบสี่เกมเท่านั้นเองขณะที่คาราเรเซ่เนี่ยชนะมาสองนัดรวดแล้วกำลังมั่นใจทีเดียวแต่ว่าปัญหาคือกองหลังที่ยังยังดูรั่วอยู่นะครับสำหรับคาราเรเซ่วันนี้แม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่เกมผมว่าน่าจะสูสีนะครับเป็น เกมที่โอกาสออกเสมอเป็นไปได้เยอะมาก คู่นี้ผมมองว่าเอ็มโปลีครับศักยภาพโอเคสู้ได้นะครับแล้วก็น่าจะลงเอยด้วยการแบ่งแต้ม ฉะนั้นคู่นี้ชอบเอ็มโปลีนะครับเชียร์เอ็มโปลีทีมเยือนดีกว่า โอกาสที่จะบุกมาชนะก็เป็นไปได้ด้วยนะครับอ่ะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับโอแซครับทีมรองบ๊วยนะครับเปิดบ้านพบกับเปแอชเชทีมรองจ่าฝูงโอแซเนี่ยเกมที่แล้วแพ้ลองส์นะครับจ่าฝูงมา ศูนย์หนึ่ง นะทำให้แพ้มา สี่ เกมรวดแล้วพักหนีหนาวมาไม่ช่วยอะไรเลยนะครับส่วนเปเชก็นัดที่แล้วในลีกชนะลิว สามศูนย์ แต่เมื่อกลางสัปดาห์ครับก็บุกไปแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมา หนึ่งสอง ตอนนี้เปเชเล่นถี่มากนะครับนักเตะค่อนข้างกรอบ แพ้มา สอง จาก สาม นัดด้วยครับวันนี้นะครับยังไม่มีชูอัลเนเวส อีคังอิน กองแตงชองตู แล้วก็มัตเวซาโฟนอฟนะครับเป็น สี่ คนที่ยังเจ็บอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวจบจากเกมเนี้ยมันมีเกมตัดสินกับนิวคาสเซิลรออยู่ด้วยนะครับในศึก ยู เอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ฉะนั้นนะครับผมว่าวันนี้หลุยส์เอนริเก้ น่าจะไม่ได้อะไรกับเกมนี้เยอะนะครับคือยิงเอาชนะแล้วก็เน้นครองบอลประคองสถานการณ์ให้ทีมชนะได้ผมมองว่าโอกาสถล่มมีน้อยครับเพราะว่าอีกจุดหนึ่งเลยคือโอแซเองเนี่ยสดกว่าแล้วก็สภาพทีมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยครับคือค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสำหรับโอแซตัวทีเด็ดในแนวรุกมีทั้งลาซินซินายโยโกแล้วก็ดานี่นามาโซครับมีโอกาสจะสร้างอันตรายจากจังหวะโต้กลับเช่นกัน คู่นี้ผมชอบโอแซครับอืมเชียร์โอแซดีกว่ามองว่าโอกาสแพ้แบบเละเทะมีน้อยนะครับอ่ะมาปิดท้ายนะครับอีกหนึ่งคู่ที่ศึกโปรลีกเบลเยียมนะครับเป็นเกมระหว่างสตองดาร์ ลีแอชนะครับทีมอันดับเจ็ดพบกับเกนต์ทีมอันดับหกนะครับอันดับติดกันนะครับเกนต์มีแต้มมากกว่าอยู่สองคะแนนนัดที่แล้วทำได้ยอดเยี่ยมด้วยครับเปิดบ้านชนะอันเดอร์เลชมา สี่สอง ครับขณะที่สตองดาร์ ลีแอชเนี่ยบุกไปแพ้ชาเลอรัวครับศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็วันนี้นะครับติโมเต้เอนกาด้ากองหน้าตัวสำคัญก็ติดโทษแบนด้วยสำหรับสตองดาร์ ลีแอชนะครับแถมยังต้องเช็คฟิตนักเตะอีกสามรายผมดูแล้วสภาพไม่พร้อมนะครับแม้จะเล่นในบ้านแต่ว่า เกนดูดีกว่าเยอะเลยครับในภาพรวมนะคือสภาพค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็คู่นี้ที่สำคัญเลยนะครับเจอกันมาเก้านัดหลังสุดปรากฏว่าเกนชนะไปแปดนัดนะครับอ่ะฉะนั้นวันนี้ครับบอลสูสีมีโอกาสออกได้หมดแต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะผมยังถือหางทีมเยือนเกนมากกว่านะครับคู่นี้ชอบเกนสี่ตัววันนี้ครับก็จะมีเวสต์บรอมวิชนะครับจากแชมเปี้ยนชิพนะครับเอ็มโปลีจากกัลโช่ เซเรียบีโอแซนะครับจากลีกเอิงฝรั่งเศสและเกนต์นะครับจากโปรลีกเบลเยียมนะครับย้ำอีกทีนะครับเวสต์บรอมวิชเอ็มโปลีโอแซและเกนต์นะครับสี่ตัวนี้จัดไปทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะครับเชียร์ให้ครบจบทุกลีกต้องที่ ไลน์ แอดของเราตรงนี้นะครับ แอท เอ็ม ซี สามสาม อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
To the byline, brilliant move this. Kulusevski spoils for scoring again. Brilliant start to the second half.